ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ
น้ำยาประสานปูนฉาบโฟมตราช่างรู้คู่บ้านจะราดลงไปบนแผ่น EPD นะครับนี่ครับ แล้วก็กลิ้งๆนะครับเพื่อให้มัน ขยายออกข้างนะครับ นี่เขาเรียกว่ากลิ้งๆขยายออกข้างแล้วเดี๋ยวผมรอสักประมาณ3นาทีนะครับรอสัก3นาทีเพื่อให้น้ำยามันทำปฏิกิริยา แผ่นที่เราทดลองแล้วนะครับนี่ลองดูนะครับผมจะยกจากนี่ครับยกจากกระดาษที่ติดอยู่กับแผ่น EPD อันนี้ก้อนเล็กครับตอนนี้เรามาลองก้อนใหญ่นะครับใช้นามบัตรอีกใบนี้นะครับใช้คนละด้านกันนะครับ นี่ครับกำลังใช้นามบัตรวาง ลงไปบนนี่เลยนะครับนี่ ปุ๊บนี่เห็นน้ำยาไหมครับ นี่เห็นน้ำยานะครับ นี่ครับกำลังจะวางลงไปบน นี่นะครับ ปุ๊บเดี๋ยวนะผมจะ นี่ก่อนนะครับแล้วผมก็ลากมานี่หน่อยนึง นะครับ นี่ครับแปะแปะ แปะแปะเสร็จนะครับ ขออนุญาตปุ๊บนี่นะครับ แปะแปะลงไป นี่ครับ ลากไปมุมหน่อยนึงเพื่ออะไรครับเพื่อเดี๋ยวไว้เราจะได้ไว้จับได้นะครับว่านั่นจะอยู่ไหมนะครับนี่แหละครับคือการ ทดสอบความเหนียวหนึบของน้ำยาประสานปูนฉาบโฟมตราช่างรู้คู่บ้านอันนี้ติดอันเก่า ยกได้แบบนี้อันนี้ก้อนใหญ่กว่าติดใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะรอให้มันแห้งก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะยกโฟมเพื่อที่จะดูนามบัตรหรือจะยกนามบัตรเพื่อจะดูการยึดของแผ่น นามบัตรกับ EPD ด้วยน้ำยาประสานปูนฉาบโฟมกันครับ10 นาทีผ่านไปนะครับจากการที่ผม ทดสอบการใช้น้ำยาประสานปูนฉาบโฟมทาลงไปบนแผ่น EPD นะครับแล้วก็ใช้นามบัตรของผมเองนะครับอันนี้มาดูของเก่าก่อนนะครับของเก่านั้นนะครับนี่ครับยกที่โฟมนั้นไม่เท่าไหร่ครับยกที่ EPD นั้นไม่เท่าไหร่ครับแต่นี่ครับเราจับที่นามบัตรซึ่งติดไว้นะครับแล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับเราติดด้วยกระดาษยกนะครับ อันนี้นะครับที่เพิ่งทำใหม่ๆหลังจากติดไปทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีนะครับเห็นไหมครับ ไม่หล่นนะครับนี่นะครับไม่หล่นนะครับแล้วก็ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่ตรงยกที่แผ่น EPD นะครับเดี๋ยวผมจะยก ที่นำบัตรให้ดูว่าแผ่น EPD จะร่วงหรือไม่เพราะฉะนั้นวันนี้ครับยืนยันนะครับว่าน้ำยาประสานปูนฉาบโฟมตราช่างรู้คู่บ้านหรือ KB920 นั้น เป็นน้ำยาที่เราพัฒนาผ่านกระบวนการวิเคราะห์การคิดการทดลองการทดสอบและปรับสูตรเคมีเพื่อให้น้ำยานั้นมีความเหนียวหนึบเพิ่มการยึดเกาะระหว่างแผ่น EPD กับ ปูนฉาบคอนกรีตไม่ว่าจะฉาบหรือเท ก็สามารถที่จะใช้น้ำยาประสานปูนฉาบโฟมทาลงไปก่อนแล้วค่อยเทคอนกรีตหรือ ฉาบปูนได้ยึดเกาะแน่นแน่นอนนะครับทาทั้งบนแผ่น EPD บน U-frame บนเหล็กบนคอนกรีตบนวัสดุที่ผิวมันก็ยังสามารถยึดเกาะได้นะครับนี่ครับ ยกที่กระดาษนี่ครับเห็นไหมครับนี่คือยกที่กระดาษนะครับไม่หลุดนะครับ บิดไปบิดมานะครับนี่คือของแท้ของแน่นอนของมียี่ห้อวันนี้ครับน้ำยาประสานปูนฉาบโฟมนั้นใครถามว่า ปลอมไหมเลียนแบบไหมแท้ไหมเทียมไหม ไม่มีคำว่าปลอมแท้เทียม มีแต่คำว่าคุณภาพของช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานที่ผลิตมาเพื่องาน EPD งานโฟมทั่วๆไปงาน EPS งานประสานระหว่างโฟม EPS โฟม EPD หรือแผ่น EPD ที่ใช้ในการยึดเกาะเหนียวแน่นหนึบแน่นอนสนใจสั่งได้ครับที่ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานวันนี้ช่างรู้คู่บ้านสัญชัยขนานรับประกันคุณภาพ ที่ผลิตมาเพื่องานก่อสร้างเกี่ยวกับแผ่นโฟมแผ่น EPS และ EPD โดยตรง โทรมาได้ครับ 0917893563 025264073 ครับนี่คือความเหนียวของน้ำยาประสานปูนฉาบโฟมนะครับแหมถึงบอกนะครับว่าใครถามว่าของแท้ไหม แท้ไม่แท้ไม่รู้ครับ แต่ติดแน่นเหนียวหนึบอย่างนี้นะครับนี่ครับอ่ะลองดูอันนี้ครับอีกอันหนึ่งนี่ครับนี่อันนี้ติดก่อนนะครับสะบัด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 นี่ก็ปล่อยนะครับอ่ะนี่เป็นฝานะครับ นี่แหละครับเห็นไหมครับนี่คือที่ติดมานะครับนี่คือคุณสมบัติของน้ำยาประสานปูนฉาบโฟม
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณ